Life is a moment in space when dream is gone, it's a lonelier place. I kiss the morning goodbye, but down inside, you know we never know why. The road is narrow and long when eyes meet eyes and the feeling is.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ
I turn away from the wall.
แรงไม่ ตกค่ะ <laughs> นี่เห็นไหมอาจารย์นั่งเนี้ย
<laughs>
เท่อาจารย์ขาอย่าเพิ่งมีการก่อนที่จะไปถึงเรื่องว่าเดี๋ยวอาจารย์กำลังทำอยู่
อืม
มีการคนเขาฝากมาถามค่ะ
ครับ
ทำไมอาจารย์ถึงได้มาดเหมือนแบบพระเอกฮอลลีวูดอะ
อ๋อ
อ๋อเหมือนคาวบอยอะค่ะเวลาไปไหนก็จะเห็นว่าอาจารย์จะใส่หมวกอย่างเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
นี่อาจารย์เป็นคนที่ชอบแนวคาวบอยเหรอคะ
ผมชอบคาวบอยเด็กๆก็ดูหนังคาวบอยสนุกเดี๋ยวนี้ก็ยังสนุกอยู่ถ้าเขาเขาทำเขาทำสนุกนะ
อืม ค่ะ
แต่เรื่องมันจะเป็นเรื่องของคนมากกว่าที่
อื
ครับ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของของเทวะ
ม ค่ะ
นะ
อืม
แล้วก็ใส่หมวกนี่ยูนบรินเนอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่โกนหัว
อ่า
พอใส่หมวกก็จะเท่มาก
ค่ะ
อ๋อ
เจ็ดสิงห์แดนเสืออย่างเงี้ยนะเขาใส่หมวกตลอดแม้กระทั่งเข้าบาร์
<laughs> เออ
ครับ
ยูนบรินเนอร์
ไม่เพราะว่าทำไมแม้หลายๆคนเวลาที่ไปงานหรือไปไหนเองก็จะเห็นแบบมาดอาจารย์อาจารย์ช่วงใช่ไหมแบบโหใส่หม่วกมาดเข้ม
ใช
ครับ
ใช่
เท่อืม
เหมือนพระเอกรุ่นเก่านะเอ่อร่างใหญ่
อ่า นี่อีกข้อหนึ่งอาจารย์มีคนถามมาว่าดุไหมคะ
ๆครับ
ไม่ดุฮะเพราะผมเป็นคนชอบสนุก
แต่คนใกล้ตัวอาจารย์ก็แอบว่าดุ
อ๋อนั่นมันเป็นเรื่องดุเป็นเรื่องดุแต่ละบุคคล
อ๋อ
แต่มาตรอาจารย์เนาะคนเห็นก็กลัวนะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยกล้าคุย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่จะไม่ค่อยกล้าคุย
อืมอืมเพราะอาจารย์นิ่งๆแล้วก็แบบอืมเข้มอ่ะ
อืม เออแต่จริงๆถ้าเท่าที่เราได้เห็นอาจารย์ได้ได้พูดคุยสัมผัสถึงแม้แค่นี้เราก็จะรู้ว่าอาจารย์เป็นคนที่มีแนวความคิดเยอะมากแง่คิดเยอะมาก
ใช่แล้วก็มีเมตตาด้วยครับ
อืมค่ะอาจารย์คะตอนนี้เนี่ยแอบได้ยินมาว่าอาจารย์มีโปรเจกต์ใหญ่อยู่กำลังเตรียมทำ
งาน <coughs> ผมคือเขียนไว้แล้วใน <coughs> หนังสือรวมเล่มว่า
ค่ะ
เส้นคือการปลดปล่อยจินตนาการ
ค่ะ
จะนี้งานต่อไปจะตั้งชื่อว่าผู้ปลดปล่อยจินตนาการ
ผู้ปลดปล่อยจินตนาการ
ไม่มีอะไรเกินเส้นเพราะว่าเด็ก
อืม
เด็กนี่เราเด็กจะต้องเขียนอะไรก็ไม่รู้นะแต่เส้นเขาเขาปล่อยจินตนาการ
ค่ะ
ก็คือการวาดเส้น
ครับอ่าใช่ว่าบ้าเส้นแหละ
อืม อือฮึ
เส้นคือการปลดปล่อย
ครับ
ค่ะ
แท้ต่อไปก็จะทำอะไรอีกเรื่องอีกเรื่อง
ครับ
ค่ะ
แต่เส้นคือการปลดปล่อยจินตนาการเด็กทุกคนต้องวาดกับทรายวาดกับกระดาษ
อืม
อ่าอ่า
นั่นแหละไม่รู้อะไรแต่ว่านั่นแหละเขาปล่อยความคิด
ครับ
ที่เขามีข้างใน
ครับ
ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรู้เขาหรอก
เขาไม่ได้คิดปรุงแต่งอะไรแต่ว่ามันออกมา
มันออกมาจากสิ่งที่เขารู้สึก
โดยตรงเลย
รู้สึกออกมา
อ่า
เหมือนเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะเขาจะผม
ครับ
ตอน <coughs> นั้นอยู่หอพักมีเด็กลูกเจ้าของหอพักก็
ค่ะ
สี่สี่ขวบเขาจะถือไอ้ไม้กวาดทางมะพร้าวก้านเนี่ยนะแล้วเขาจะวิ่งเราลองบื้
ค่ะ
ครับ
อเขาสนุกทั้งวัน
เออ
อืม
พอเราผู้ใหญ่ไปถามไม่ใช่เราผู้ใหญ่ไปถาม มึงเล่นอะไรวะ
ค่ะ
ทิ้งเลย
อืม
ทำลายความฝันของเขาแล้ว
ทำลาย
อืม
เขาไม่เขาไม่รู้ว่าอะไร
จินตนาการนะอืม
ใช่
แต่
อืม
ใช่ใช่
ว่าเขาสนุกกับไอ้เนี่ย
สนุกกับการที่ทำอย่างนั้น
เขาบอกไม่ได้
อื
ค่ะ
มแล้วโปรเจกต์อาจารย์ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องเส้น
แล้ว
อ่าเส้นนะคือปลดปล่อยจินตนาการนะ
ค่ะ ปลดปล่อยจินตนาการ
คือหมายความว่าเส้นที่เขาถือเป็นไวยากรณ์ของศิลปะ
ค่ะอือฮึ
ต้องเริ่มจากเส้นก่อน
ค่ะ
อืมอืม
ทุกแขนง
และอย่างนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นงานโซโล่ของอาจารย์ไหมคะ
อืม
ก็ ก็ต้องเห็นนะเพราะว่าทำต่อไป
เร็วๆเร็วๆนี้หรือเปล่าคะ
ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว
ยังไม่เร็วนี้
ผม ผมแสดงคราวที่แล้วสิบปีถึงจะแสดงทีหรือไม่ก็ห้าหกปีแต่ตอนนี้ต้องสั้นหน่อย
นะ
ค่ะ
เพราะทำเส้นนี่มันจะ เสียเวลาน้อยกว่าสี
ค่ะ
ครับ
คือคือคืออะไรทำหน้า
อ๋อ
รอนาน
<laughs> รอ
คนสำหรับคนมีอายุนะห้าปีสิบปีเป็นเรื่องเล็ก
อื
อืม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 
ม
คุณแม่ผมเนี่ยลูกสาวผมไปเรียนเมืองนอกไปตั้งเจ็ดปีอะไรเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ปีเท่านั้นน่ะ
ค่ะ
โอเคอายุตั้งเก้าสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
เจ็ดปีนั้นเป็นเรื่องที่เมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเดี๋ยวก็รอก่อนเดี๋ยวว่ามีโอกาสได้เห็นถ้าเกิดว่าใครคิดถึงใช่ไหมคะงานของอาจารย์ก็มาที่หอศิลป์ของอาจารย์ได้
อ่า ครับ อ่าอาจารย์มีภาพให้ชมสามชั้นเลยนะเต็มไปหมดเลยครับ
อ่า ค่ะ ก็ท่านบอกว่าต้องโทรศัพท์มาก่อน
ครับ
เออนะคะเห็นบอกว่าอาจารย์ยังมีมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่ด้วยอีกโปรเจกต์หนึ่งใช่ไหมคะ
อันนั้นเป็นงานของคนอื่นนะฮะ
อ่า
ซึ่งอาจจะ ไม่ได้ทำก็ได้แต่
ค่ะ
อ่า
งานของผมที่ใหญ่จริงคือเราทำได้
อื
ไม่มี
อ๋อ
ม
กรรมการ ถ้าโปรเจกต์อื่นต้องมีกรรมการนะฮะ
<laughs> โอเค
อาจารย์คะอาจารย์มีมุมมองกับวงการศิลปะยังไงบ้างคะในปัจจุบันนี้
วงการศิลปะมัน มันก็ มีคนสนใจมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นส่วนดีแต่ถ้าเทียบไปถึงโบราณนะไม่ใช่โบราณนะในเมื่อ
ค่ะ
ห้าสิบปีที่แล้วนะ
ค่ะ
คนสนใจศิลปะก็มากนะเพราะจำนวนคนมัน
อืม
อืม
มันมันไม่มาก
ค่ะ
ครับ
ตามตามอัตราส่วนนะเขาสนใจแล้วเขาสนใจศิลปะซึ่ง
ค่ะ
เป็นศิลปะเนื้อแท้กว่าเดี๋ยวนี้ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้มันอยู่ในยุคอะไรเขาเรียกยุคการค้าเสรี
อืม
ค่ะ
ครับ
ศิลปะจะกลายเป็น เพียงเพียงสินค้าภาพโฆษณา
สินค้า
อืม
ภาพโฆษณาสวยงามเท่านั้นเองมัน
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ลึกไปถึงศิลปะที่แท้
ค่ะ
คืออาจารย์มองเห็นว่ามันเจริญเติบโตในลักษณะของการค้า
ในลักษณะของการ การค้าเสรีด้วยซ้ำ
การค้าเสรี
ครับ
การค้าเสรีเนี่ยมันอันตรายซึ่งคนไม่รู้
อือฮึ
การค้าทุกอย่างจะเสรีไม่ได้ต้องมีคุณธรรมกำกับ
อือฮึ
ครับ
ต้องมีความรู้สึกรับผิดชอบกำกับ
ค่ะ
ไม่ใช่กำกับด้วยจำนวนตัวเลขของเงิน
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่กำกับด้วยธนาคาร
ค่ะ อือฮึ
นั่นมันเป็นเสรีซึ่งต่อไปมันจะล่มสลายแน่นอน
อืม
ค่ะ
ที่สุดเขาล่มสลายมาหลายยุคแล้ว ทีนี้ศิลปะเดี๋ยวนี้ถ้าดูไปนะเขาทำสวยงามเพลิดเพลินมาก
ครับ
เขาเพียงโฆษณาสินค้าที่มีชื่อว่าศิลปะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่เนื้อแท้มันเนื้อแท้ของศิลปะเนี่ย
ค่ะ
คนต้องศึกษา
ค่ะ
ครับ
แล้วคนต้อง อมีความพิเศษ
ค่ะ
จึงจะเสริมงานศิลปะซึ่งมันเป็นของแท้ได้
อืม ค่ะ
คนดูก็ต้องพิเศษ
อืม
ศิลปินนักดูก็ต้องพิเศษ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราดูทิ้ง
ใช่ค่ะ
เตะตา แต่ไม่ประทับใจ
อืม
ดูแล้วก็ลืม อย่างผมผมทำงานเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ถ้าผมตายนะ
ครับ
จะต้องดูได้อีก ต่อไปแล้วความนิยมของคนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีเดี๋ยวนี้
อือฮึ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องมีเดี๋ยวนี้ เพราะความนิยมที่แท้จริงนะมันจะมีต่อไปตลอด
อืม
อืม
ศิลปะไม่มีวันตายอะถ้าเป็นศิลปะนะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ไม่ใช่แค่รูปแบบของการซื้อขาย
อืมอืม
ก็อย่างที่ท่านอาจารย์เสนพูดไงคะชีวิตสั้นแต่ศิลปะยืนยาว
คำนี้เป็นคำนานไม่ใช่คำจันศิลป์คำของกรีกของของคนกรีกโบราณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชีวิตสั้นศิลปะยืนยาว
ยืนยาว
ฮะแล้วก็เป็นคำคำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำจริงอะนะมันมันมันไม่ตาย
มันไม่ตาย
มันอยู่ได้ตลอดนะเพราะมันเป็นความจริง
อ่าแต่คำ ครับ ศิลปะถ้าสรรเสริญโดยไม่มีความจริงนะ
ค่ะ
ถึงสลักบนแท่งหินมันก็คนก็เลือนหายไป
ค่ะ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่สัจจะไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ
อืม
ความจริงไม่ได้พูดลอยๆแล้วคนก็เข้าหู
ค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะได้ข้อคิดมากมายคุณคุณรู้
ครับ
เราเคยเห็นอาจารย์
เคยเห็นงานอาจารย์ช่วงเคยเห็นเอ่อเวลาท่านไปงานต่างๆแต่ไม่เคยได้ข้อคิดอะไรจากท่านมาคราวนี้เต็มๆเลย
อืม แล้วแล้ววันนี้ถึงได้บอกว่าเราเราโชคดีมาก
ครับ
นะคะรายการได้โชคดีมากแล้วคนดูทางบ้านโชคดีมาก
ครับ
ที่ได้โอกาสนะคะได้เห็นข้อคิดดีๆได้แง่มุมดีๆได้แง่คิดดีๆนะคะวันนี้ไงต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์คะที่ให้เกียรติกับทางรายการได้มาสัมภาษณ์นะคะและนี่เลยค่ะมีนี่เลยอ่าคน
ใช่ ขอบคุณครับ ครับผม ของฝากที่เล็กๆน้อยๆครับสีอาร์ติสติกครับสีคนไทยทำ
ค่ะ
ครับ
เพื่อศิลปินไทยใช้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ อาจารย์คะ
จะลองทดลองใช้ดู
ครับผม
ค่ะ มีชื่อโยกับไม้ด้วยค่ะ
อืม
มีแดงโยธกากับกิเขียวกฤษณะด้วยค่ะม่วง
เขียวกฤษณะอ๋อ
อ๋อ
วาสนาอยู่ในนี้ค่ะ
โยคุณโยชื่อโยตกาเลยฮะ
ใช่ค่ะโยธกาค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็นี่ค่ะ เครื่องสำอางวิเลนดอฟค่ะเป็นบำรุงผิวพรรณค่ะอาจารย์นะคะก็นะคะก็จะมีนะคะเห็นอาจารย์มีลูกสาวนะคะมีภรรยาก็สามารถใช้ได้นะคะนี่เลยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อครับ
รีจูวิเนต
จูเนตนะคะ
ครับครับ
อืม
อันนี้นะคะมอบให้
หน้าใสปิ๊ง
ขอบคุณครับ
อาจารย์นะคะเขาเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
และต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะบริษัท ที คิว เอ็ม ค่ะและอย่าลืมนะคะติดตามข่าวสารอัปเดตนะคะในคอลัมน์ศิลปะดีๆบอกซิคอลัมน์อะไร
ดาราเดลี่อาร์ตโซไซตี้
เขาจะทำเสียงดีเดี๋ยว Daily Art Society นี่เลยนะคะมาดูนะคะว่าจะเขียนถึงใคร
อาร์ตโซไซ โอเค อืม
จะซุบซิบซุบซิบใครอะไรอย่างนี้แต่รับรองเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นนะคะก็ติดตามได้ในหนังสือพิมพ์
ครับผม
Diary ทุกฉบับเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
What do I do? With you eternally mine, in love there is no measure of time. We planned it all from the start that you and I would live in each other's hearts. We may be oceans away.